สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีเงินเข้าครับ เตรียมใช้เงินในบัตรเลยนะครับ เงินที่เข้านี้เป็นเงินสำหรับรูดซื้อสินค้านะครับ กับร้านคนละครึ่งก็ได้ ร้านเราชนะก็ได้ ร้านไหนก็ได้ที่มีแอปถุงเงินครับ ก็เป็นเงินเยียวยาเข้าเป็นครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์สำหรับผู้มีวงเงินวันที่หนึ่ง ที่ผ่านมา แปดร้อย บาท วันที่ ห้า กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้เข้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ และต่อไปจะเข้าทุกวันศุกร์ ส่วนผู้ที่มีวงเงิน เจ็ดร้อย บาท เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์เงินก็เข้าบัตร เจ็ดร้อย บาท และต่อไปจะเข้าทุกวันศุกร์ เจ็ดร้อย บาท ก็ใช้ซื้อสินค้าได้อย่างเดียว ซื้ออุตลุดเลยครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกทุกท่าน เพราะต่อไปนี้จะมีเงินเข้าแบบนี้ทุกวันศุกร์ เริ่มพรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์เป็นครั้งแรก ไปใช้จ่ายเงินในบัตรนะครับ โดยใช้บัตรรูดสินค้า สวัสดีครับ